ตอนนี้บอกแล้วว่าชีวิตนี้ไม่ต้องเล่นอะไรแล้ว นะครับ ห้ามเล่น
ครับ
พักผ่อนเลย
สวัสดีครับ
รออย่างเดียว
มาพบกับครูดามอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็ มาอยู่ที่การฝึกอ่านนะครับ หนังสือนะครับ อ่านอย่างอัจฉริยะนะครับของดร.กลางไพรวรรณนะครับ ก็ คลิปนี้จะเป็นครั้งที่2ที่มาเจอกันนะครับ ครั้งที่แล้ว อ่านในบทที่1กับบทที่2นะครับเพราะนั้นคลิปนี้เราจะมาอ่านต่อนะครับในบทที่3และบทที่4นะครับก็จะได้ไม่เสียเวลาก็เด็กๆอ่านตามนะครับอ่านตามครูดามนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ถออูถู ให้เด็กๆอ่านตามครูนะครับถออูถู ตาถูขา บทที่3ลูกหมา3นก3ตัว ลูกหมา ลูกหมา2ตัว มี ตามีลูกหมา ให้ ตาให้ลูกหมากล้า เปิดหน้าถัดไปนะครับ ดำ นี่คือดำ ชื่อ ลูกหมาชื่อดำ เล่น แก้วเล่นรถไฟ กับ กล้าเล่นกับดำ ก็ แก้วก็เล่นกับดำ ตา นี่คือตา อีกา นี่คืออีกา ดี กล้ามีขาดี ชา นี่คือชา ใบ มีใบ ชาสองใบ ใน มีอีกาในนา อา นี่คืออา เปิดหน้าถัดไปนะครับ ตาชู ตาชูมีลูกหมา บทที่สี่ ลูกหมาตาโต สี่ มีลูกหมาสี่ตัว โต ลูกหมามีตาโต ไป แก้วไปหาแม่ พา พ่อพาแก้วไปหาตา เปิดหน้าถัดไปครับ ให้เด็กๆอ่านตามนะครับ พ่อ แก้วรักพ่อ ว่า พ่อว่าดำมาหาพ่อ ไว ดำไปหาพ่อไวไว แม่ กล้ารักแม่ ดีใจ ดำดีใจ โถ นี่คือโถ ใบโพ มีใบโพหนึ่งใบ โบ แก้วมีโบ ไห มีไหหนึ่งใบ ไถนา พ่อไถนา ปูนา ปูนาอยู่ในนา ใจดี แก้วใจดี เปิดหน้าถัดไปนะครับ โมโห ลูกหมาโมโหกา ชัย ตาชัยรูปู ไฟ นี่คือไฟ ใบ นี่คือตาใบ ตี ตาตีตะปู ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเด็กๆนะครับให้ฝึกอ่านเองนะครับหลังจากที่ลองอ่านตามคุณครูแล้วก็ให้ไปฝึก ให้ลองฝึกอ่านเองนะครับสัก รอบสองรอบนะครับ หรือถ้าขยันก็มากกว่านั้นก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้คุณครูดามก็ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะครับ แต่วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ